รถถังกล่าวว่าเขาวางแผนที่จะกลับมาขึ้นชกในเดือนกันยายนนี้ CEO ของ OneFC บอสชาตรีเคยออกมาประกาศแล้วว่าทาเครุจะขึ้นชกในวันที่ 27 กันยายนนี้ ซึ่งเป็นไปได้สูงมากที่ทั้งสองคนนี้จะปะทะกันบนเวทีสังเวียน จำกันได้ไหมคะว่ารถถังได้ประกาศในไฟต์ล่าสุดหลังจากจบการต่อสู้กับเดนิสพูริกไปว่า เขาต้องการที่จะชกกับทาเครุ ถ้าได้ชกกันเมื่อไหร่มันจะต้องเป็นการชกที่น่าตื่นเต้นมากแน่ๆ เพราะทุกครั้งที่พวกเขาทั้งคู่ขึ้นชกบนเวทีนั้นแสดงฝีมือและลีลากันอย่างเต็มที่ การต่อสู้ครั้งนี้จะยากลำบากสำหรับทาเครุ เพราะสไตล์การต่อสู้ของทาเครุนั้นเป็นสิ่งที่รถถังถนัดมาก โดยปกติแล้วคู่ต่อสู้ของรถถังจะไม่ค่อยรุกเข้าหา จะถอยห่างซะส่วนใหญ่พวกเขาจะเตะต่อยออกอาวุธและก็ถอยห่างทันที และทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา สไตล์การต่อสู้ของทาเครุคือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและประชิดมากพอที่จะออกอาวุธทำร้ายคู่ต่อสู้ได้ และประชิดมากพอที่จะโดนคู่ต่อสู้ทำร้ายได้ด้วยเหมือนกัน และนั่นจะทำให้รถถังสู้ได้ง่ายขึ้น เพราะรถถังไม่ต้องไล่ตามไปทั่วเวที รถถังสามารถเอาชนะการชกครั้งนี้ได้ และจริงๆแล้วรถถังก็มีฝีมือมากพอที่จะเอาชนะทาเครุได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอยู่ภายใต้กฎกติกามวยไทย สำหรับรถถังกุญแจสำคัญในการชนะ คือการผสมผสานการเตะและการต่อย และนั่นจะทำให้ทาเครุต้องคอยคาดเดาว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ในตอนที่ทาเครุปะทะกับซูเปอร์เล็ก ทาเครุแทบไม่ได้ป้องกันลูกเตะของซูเปอร์เล็กเลย ดังนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ทาเครุมักใช้หมัดและแทบไม่ได้เตะเลย ดังนั้นรถถังจึงไม่มีอะไรต้องกังวลเกี่ยวกับการเตะมากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ารถถังสามารถรักษาระยะห่างระหว่างเขากับทาเครุไม่ให้ไกลกันมากพอที่ทาเครุจะสามารถเตะได้จะดีมาก อีกสิ่งหนึ่งที่ทาเครุต้องกังวลคือรถถังเก่งแค่ไหนในการโจมตีลำตัว เหมือนตอนที่เขาต่อสู้กับแฮกเกอร์ตี้ครั้งที่2 ส่วนตัวคิดว่าทาเครุไม่น่าจะรับมือกับการปล่อยหมัดชุดที่ลำตัวแบบนั้นได้นานนัก ทาเครุต้องหยุดการต่อสู้แบบมวยสากลที่เขาเป็นและควรใช้เครื่องมืออื่นๆ เช่นการเตะ การต่อย ออกอาวุธผสมผสาน มิฉะนั้นเขาจะทำให้รถถังคาดเดาได้ง่าย การต่อสู้ครั้งนี้จะไม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินของกรรมการแน่นอน เพราะเขาทั้งคู่นั้นต้องพยายามที่จะชนะด้วยการน็อกเอาท์อีกฝ่าย และคนที่จะชนะก็น่าจะเป็นคนที่เก่งกว่า ซึ่งก็คือรถถัง ตอนนี้รถถังเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเอง จากดราม่าที่เกิดขึ้นในตอนที่เขาชกกับเดนิสพูริกเรื่องที่รถถังไม่สามารถทำน้ำหนักได้ การขึ้นสังเวียนครั้งนี้รถถังมาด้วยความมุ่งมั่น และจะแสดงให้เห็นว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน เอาจริงๆก็เก่งกันทั้งคู่นะคะ แต่ยังไงคนที่จะชนะในการต่อสู้ครั้งนี้คือรถถัง